ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของ Mailanlalin นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เช่นเดิมเลยค่ะ เป็น Unbox EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับวันนี้ร้านที่ใหม่รวบรวมมาให้เพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากใน Shopee นะคะ แล้วก็มี Instagram บ้าง แล้วก็มีใน SHEIN อีก 1 ชิ้นทั้งเสื้อผ้านะคะ กระเป๋ารองเท้านะคะ แล้วก็วันนี้มีเคสมือถือด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะใส่ถ่ายออนให้ดูทุกชุดเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นแบบสินค้านั้นที่ใหม่สั่งมามันตรงปกไหมนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชุดแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกใหม่ขอเริ่มจากกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระเป๋าที่แบบมีความทรงแบบ cute ๆน่ารักน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้ใหม่ได้มาจากใน SHEIN นะคะ ราคา 340 บาท ว่าใบนี้มันมีความพิเศษมากๆ เพราะว่ามันสามารถเอามาแบบดัดแปลงได้หลายรูปทรงมาก ไม่ว่าจะเป็นทรงแบบนี้ก็ได้นะ หรือแค่เราเอาตัวเกี่ยวของเขาออกเนาะ มันก็สามารถเป็นถือเป็นทรงคลัสแบบนี้ก็ได้นะคะ และที่ใหม่ชอบมากๆ คือเขามีสายมาให้ด้วย สายเขาจะมีความแบบทรงใหญ่ประมาณนี้นะคะ จะให้ลุคแบบออกแนว boy ๆหน่อยนะ ใบนี้นะคะก็คือสามารถ cross body ได้อีกด้วย ความยาวก็จะประมาณนี้เลยนะ คือสายมันไม่สามารถปรับได้ หมายว่ามันพอดีกับช่วงตัวของเราพอดี ก็คือเขาจะมีตัวกระดุมแป๊กแบบนี้มาให้เราด้วยนะ เราสามารถติดไปได้เลยอย่างนี้นะสำหรับตัวด้านในเขาจะมีช่องใส่ซิปมาให้เรา1ซิปนะคะ สามารถใส่ของได้แล้วก็จุของได้เยอะเลยนะ อันนี้คือแบบใหม่ใส่กล้อง2ตัวยังได้เลย แล้วก็มือถืออีกนะ คือมันจุได้เยอะมากนะคะ แล้วผิวสัมผัสของเขามันมีความแบบนุ่มนิ่มนิ่มๆ คือเนื้อคือดีมากๆนะคะ ดูตัวลายของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย คืออยากให้ทุกคนแบบได้มีใบนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นใบที่แบบคุ้มค่ามากๆ เวลาเราไปคาเฟ่หรือเราแบบไปเที่ยววันชิคๆ คือใบนี้ใบเดียวคือจบเลย แล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปออกมาได้แบบน่ารักเลยนะ ใบเนี้ยก็คืออยากแนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับชิ้นที่2นะคะ นั่นก็คือรองเท้าสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยคู่นี้เลยค่ะ อันนี้ใหม่ก็ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกันราคา 319 บาทนะ ตัวนี้คือใหม่ก็ไปอ่านรีวิวมา เขาบอกว่าต้องเพิ่มไซส์นะ ประมาณที่ 24 หรือว่า 24.5 นะคะ ก็ใหม่เพิ่มไซส์ไป1ไซส์นะคะ เป็นไซส์ 39 นะ โดยปกติแล้วใหม่จะใส่รองเท้า 38 นะคะ แต่ว่าเราอ่านรีวิวเราก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวสั่งมาแล้วก็คือเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ร้านนี้นะคะ คือเขามีสินค้าในไทยแล้วใหม่อะไปดูในร้านใน Shopee บางร้านก็คือถูกมากแบบ 345 บาท คือใหม่เป็นประเภทแบบอดใจรอของนานมากไม่ค่อยได้ ก็เลยสั่งร้านในไทยมาเพิ่มอีกนิดหน่อยเองนะคะสำหรับรองเท้าคู่นี้ใหม่บอกเลยว่ามันตรงปกมากๆเลยนะ ก็คือได้มามีความแบบน่ารักคิ้วๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวพื้นด้านล่างของเขาใหม่แอบไปใส่มาแล้วนะคะ ก็เป็นพื้นยางที่มีความกันลื่นได้ดีเลยนะ เพราะว่าใหม่ลองเทสตอนฝนตกแล้วนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยากมาแนะนำนะคะ เอาไปใส่แบบชิคๆไปคาเฟ่ไปแคมปิ้งก็คือใส่ได้น่ารักน่ารักเลยนะสำหรับชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือเคสมือถือราคา 86 บาทนะคะ ตัวนี้ใหม่ชอบแบบลายของเขาเป็นแบบสีเขียวกับเหลืองลายตารางตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะ มันแมทกันดีนะใหม่ก็เลยชอบใหม่จะชอบซื้อเคสที่มีความแบบเป็นซิลิโคนที่แบบนิ่มๆอย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้แบบถนอมโทรศัพท์ เพราะว่าถ้าแบบเราเอาเป็นแบบเนื้อแข็งมาอะไรเงี้ย เวลาใส่มันก็จะใส่ยาก อันนี้ก็คือใส่ง่ายมากเลย ต่อมานะคะก็เป็นในหมวดของเสื้อผ้ามั่งดีกว่านะคะ มาที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะนี่เลย อันนี้นะคะก็เป็นเสื้อ 2 ชิ้นแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะใหม่ซื้อมาร้านใน Instagram นะคะ ชื่อร้านว่า Merry Studio นะคะ ตัวนี้ราคา 350 บาทนะคะ เราสามารถแยกชิ้นมาใส่ได้นะ แบบอยากจะใส่เสื้อเดี่ยวๆ หรือว่าเราอยากจะเอาตัวกั๊กของเขามาใส่ในวันที่แบบเราไปทะเลก็ได้ใหม่รู้สึกว่า 350 อันนี้ก็คือมันคุ้มมากๆเลย ก็ตัวด้านหลังของเขาก็จะมีแบบตัวกระดุมเกี่ยวแบบนี้ให้นะคะและตัวผ้าของเขานะคะ ก็คือมันมีความแบบอัดพีทมาแล้วนะ แล้วก็ตัวแขนของเขามันทรงแบบพองๆอย่างนี้นะคะ กั๊กนะคะ ก็เป็นงานถักนะคะ นี่ลายแบบนี้เลย ตัวถัดมานะคะก็เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นกั๊กไหมพรมค่ะ ได้มาในราคา 109 บาทนะ ทางร้านจะเขียนว่าเป็นลายปักตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ใหม่ก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรนะ ตัวนี้ก็คือแบบใหม่อะชอบมากๆเลย แต่ว่าสินค้าก็แอบรอนานอยู่นะคะ แต่พอได้มาแล้วคือน้องตรงปกมากนะคะ แบบมีความแบบน่ารักแล้วก็ใส่สบายนะ มันเป็นไหมพรมที่ไม่ได้หนาเลยอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใหม่ลองเอาไปใส่มาแล้วนะใหม่อะจริงๆมันอยู่ในคลิปที่ใหม่ไปสำเพ็งมา มันใส่ได้มันไม่ได้แบบร้อนขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดแบบใครไม่ชอบแบบที่จะโชว์แขนหรืออะไรเงี้ยใหม่ก็แนะนำให้ใส่เสื้อสีขาวข้างในแล้วก็ใส่กั๊กกระทับไป ตัวนี้ก็คือแบบผ้าดีนุ่มนิ่มเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะนี่เลยเป็นขอบแขนกุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคา103บาทนะคะ detail ของเขาก็จะเป็นทรงแขนกุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระดุมด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ตัวด้านข้างของเขานะคะ ตรงชายล่างก็จะผ่าข้างแบบนี้ รุ่นนี้นะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะ แต่ใหม่ลองสั่งแบบสีเขียวมาดูก่อนว่ามันจะตรงปกไหมนะ สีในรูปของเขาว่ามันออกจะแบบว่าเขียวแบบเขียวมะนาวหน่อยนะคะ แต่พอของจริงก็คือมันไม่ได้เขียวแบบเขียวชัดขนาดนั้นนะแต่ใหม่แอบชอบในรูปมากกว่านะ ก็คือทรงมันโอเค สีมันก็โอเครับได้อยู่ มันอาจจะแบบผิดเฉดไปนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมมันก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือผ้านิ่มมากใส่สบายมากๆเลย ตัวต่อมานะคะเป็นเดรสยาวแขนกุดอีกแล้วนะ คือได้มาจากร้านเดียวกันเลยนะ ร้านนี้ส่งไวมากเลย สีทูโทนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือมันยืดได้ตามตัวนะ ใหม่บอกเลยว่าใส่ตัวนี้แล้วรู้สึกแบบผอมมาก <laughs> มันมีให้เลือกหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกใหม่ก็กังวลว่าใหม่จะใส่ได้ไหม แล้วก็ใหม่มีพุงใช่ไหม ใหม่ก็เลยเลือกมาเป็นสีนี้ เพื่อที่จะเอาตัวสีดำมาอำพรางพุงเราได้นะ แล้วพอใส่ปุ๊บเราดูผอมไปเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันแขนกุด ถ้าใครแบบไม่มั่นใจหรือว่าไม่ชอบแบบแขนกุดมันก็แนะนำให้ใส่เสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อแบบปิดไปนะ แต่คือมันน่ารักมากๆเลยนะ แล้วผ้าเขาก็คือใส่สบายใส่ดีมากๆเลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่170บาท คือเป็นเดทที่ใส่สบายแล้วก็ราคาถูกอีกตัวหนึ่งที่แบบอยากแนะนำเลยนะคะ ตัวถัดมานะคะเป็นงานไหมพรมอีกแล้วรอบนี้คือสั่งไหมพรมมาเยอะมากเลยอะตัวนี้เป็นไหมพรมนะคะลายทางแบบนี้เลยตัวนี้ใหม่ได้มาในราคา139บาทนะคะตัวนี้ผ้าแบบดีมากๆเลยนี่ตัวแขนเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะผ้าดีคือตรงปกมากๆเลยแต่ว่าอาจจะแบบมีงานที่แบบเขาเก็บไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ได้กังวลเดี๋ยวเราค่อยไปตัดออกก็ได้นะคะแต่ตัวนี้มีเป็นไหมพรมที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้หนามากแต่ว่าถ้าแบบไปในกิจกรรมที่มันต้องเจอแดดมากๆก็ไม่ได้แนะนำนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่แบบไปคาเฟ่อะไรอย่างนี้ก็คือใส่ไปได้เลยนะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เลยเป็นเชิ้ตสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะใหม่ได้มาในราคา 165 บาทนะคะ ตัวนี้เขาจะแบบมีไซส์ให้เลือกด้วยนะ มีตั้งแต่แบบไซส์ S เลย แต่ว่าใหม่สั่งมาเป็นแบบ XL นะคะ เพราะว่าใหม่ก็คืออยากได้แบบทรงแบบ oversize นะคะ ใหม่ก็เลยสั่งมาเป็นแบบไซส์ XL เลย แล้วปรากฏว่ามันพอดีกับตัวใหม่เลยนะ ตัวนี้ของเขาก็จะเป็นผ้าสีขาวผ้าบางแบบนี้เลยนะ ตัวแขนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้1ใบนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมติดด้านหน้า ส่วนด้านหลังมันมีความแบบ น่ารักมากเนี่ย เป็นโชว์หลังแบบนี้เลย แล้วก็ผูกแบบนี้นะคะ เหมาะมากกับการที่แบบใส่ไปทะเล แล้วเราใส่แบบชุดบิกินี่ข้างในก็ได้นะ หรือว่าเราใส่ไปคาเฟ่แค่ตัวนี้เดี่ยวๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครกลัวว่าเฮ้ยมันจะบางไปก็ใส่ซับข้างใน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ใหม่เชียร์ว่าเฮ้ยทุกคนควรมีติดตู้นะคะ เราก็เอาไป match กับชุดอื่นได้อีกด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือ Unbox EP 3 ทั้งหมดนะคะ ที่ใหม่รวบรวมมาให้เพื่อนๆดูกัน รวบรวมแต่สินค้าแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็คือใส่ได้หมดเลยนะ ไปคาเฟ่ใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ้านก็ลองไป mix and match กันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่นะคะ คลิปหน้าเราจะมา Unbox อะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะ วันนี้ใหม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ